มาทุกคนกินองุ่นกันจ้ะ ทุกคนค่ะ มาจ้า มาจ้า หวานดีนะคะทุกคน องุ่นอย่างงาม พวงงามๆ ซื้อมาแต่เมื่อคืนนะคะ แช่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคน เสียงพ่อใหญ่ตื่นแล้ว อาบน้ำ ประมาณ 11 โมงแล้วนะตอนนี้นะทุกคน เที่ยงแล้ว แล้วก็หากะตื่น สาวน้อยกะทันได้ตื่น ตื่นมาเดี๋ยวไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้กินนะคะ เมื่อคืนเนี่ย ไปเล่นข้างนอก เขามาขายผลไม้พอดีทุกคน ผลไม้มันมีแก้วมังกรกับอันนี้แหละ องุ่นนี่แหละ สาวเดือนเลยเอาแก้วมังกรกับองุ่นนะคะ แล้วกับบักนาวนะ เบิด 200 เงินพอดี บักองุ่นโลกว่า 130 แก้วมังกร 60 เป็น 190 แล้วแม่นบ่ เอาบักนาวอีก 10 บาทนะจ๊ะ หวาน หวานอย่างฉ่ำ หน่วยใสๆ พู้นน่ะ ใสแฮงบ่น้อง พวงงามๆ พวงนี่ พวงนี้สวยงามมาก แซ่บ ไปละทุกคนค่ะ